อ่า ไอ้ไทยทุกอย่างครับอีสานบ้านนาครับอ่า อ่าจวดอย่างเดียวครับอืม
แซ่บครับ
แซ่บๆคือมึงนี่มันมันหลายหมื่นแล้วว่าดิ กินเนาะ คือมึงเถอะอืม
โอ้สุดหอนเลย
อืม เอ้าอืม
อาหารบ้านนอกท้องนาครับแซ่บ
อ่าใส่
<coughs> บ่ต้องพูดถึงครับ
แซ่บตรงเปลือกตรงยกปูตัวแซ่บเนี่ยอืม
โอ้ ต้องหันขึ้นด้วยโป้เนี่ย
อืมทั้งขึ้นเด้อปูอ่ะ มึงคลิปที่แล้วหันปูลงเนี่ย
อืม
อืม
แซ่บจังสิครับแซ่บจังสิ
เออ
ว้ายบ่มีแนวนี้บ่มีแนวนี้ก็บ่แซ่บครับ ยาน้ำครับยาน้ำ
ต้มสมปลานิ่นนะครับ เอาครับ ที่นี่ก็ ต้มเครื่องแล้วครับ ต้มสมปลาครับเพียนิดหน่อยครับ
มันแน่เลย
ใช้บักคำครับ
ถามกับ
อืม
ของแท้
อืมครับ นี่บักคำเปียกแค่ครับ
แท้
<laughs> ตามสดเลยครับนี่ครับอ่าโอเคครับ นี่ครับน้ำปลาร้าครับอ่าครับ นี่ครับเพิ่มความหอมครับ อ่าครับนี่ครับ ปรุงรสครับอ่า อ่าของแซ่บอีสานครับ อ่า นี่ครับ โอ้หอมแท้ เอ้า นี่ใส่
อันนี้ก็ว่าปาดเครื่องไปเลยปากกาว่ามันอยู่พอดี
ครับผักชีใส่ครับปาดเครื่องพอดีเลยครับเอา โอ้หอมผักชีครับ สองอัน
สามเลย
ชูรสชูรสใส่หลายยังแซ่บหลาย
มานั่ง อ่า เอาหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีพี่น้องครับไทยอีสานครับช่องไทยทุกอย่างครับวันนี้ครับ วันนี้ผมเบ้าจาเบ้ากิ๋วเบ้าขล้มครับนี่มากินข้าวครับหลังจากที่กิวเห็ดที่กิวเห็ดต้มปลาแล้วนะครับวันนี้ก็มีอาหาร อ่ามากินน้ำแรงครับบ้านๆครับ
ต้มปลานิ่มแซ่บๆ
อ่าต้มปลานิ้นครับ อันนี้ก็ ผมงัว
โอ้ของดีแท้เลยครับเนี่ย
เออ ผมยักเฮ็ดไว้หลายมื้อแล้วแต่ว่าใส่ตู้เย็นไว้แต่ว่ามัน จังไดบุ อาทิตย์หัวหน้าชิมมึง นี่ครับนี่ครับ
ครับต้มยักษ์แท้ไปครับ
ครับ
มึงห่อใบตอง
<laughs> ต้มยักษ์ บ่แม่นนี่แต่ผมธรรมดาเอาหัวหน้ามากินพริกอยู่แล้วอืม
ครับนี่ลูกโดด้
โอ
เออใส่จวดเลย
ที่มัน
มีแต่บอกเรียนตายด้วยเนี่ย
เออ ขอแล้วกันครับพี่น้องครับเออ เอาก้อนอยู่ออกพื้นที่ครับมื้อนี้ก็ ทีมงาน อ่า ไอ้ไทยทุกอย่างครับอีสานบ้านนาครับอ่า อ่าจวดอย่างเดียวครับอืมอ่า
แซ่บครับ
แซ่บๆคือมึงนี่มันหลายหมื่นแล้วว่าดิ กินเนาะ อืมคือมึงเถอะอืม
โอ้สุดร้อนนะ
อืม เอ้าอืมเป็นกับจำ เพียงของแท้
โอ้บ่เป่าก็ได้เด้อหาย
เอา บอกกับพี่น้องเนี่ย
กินต้มปลาเนี่ยครับต้มปลาแซ่บ
อ่า
ของแซ่บพี่สัน
อ่า แซ่บแท้มั้ย
แซ่บแท้ครับแซ่บแท้
อืม ต้มปลาไหม
นะ
สูตรนี่ไหม โอ้ได้สูตรแล้วเด้อยืมสูตรแล้วเด้อบัดนี้
อืมครับ
อืม
ต้มมันนี่ออก เวลาหนึ่งกินกับ
หั่นใส่กับใบ
เอ้า ถ้ามดแดงนะถ้าเป็นมดแดงนะ
หั่นใส่
เออสูตรนี่แหละถ้ามันมดแดงอ่ะ
ครับต้มใส่ไข่มดแดงยังไง
เออ
เยี่ยมเลย
สูตรเนี่ยถ้าเป็นไข่มดแดงเนี่ยโอ้
มะเขือเนี่ย มะเขือเนี่ยสูตรแบบมันหั่น ใบมะเขือใส่หั่นบางๆใบมะเขือ
ที่
อืมใบมะเขือใส่ต้มปลา
ว่า ฟังว่า
อืม
ปรุงหรือเจ้าเนี่ย
ปรุงใส่ตะบงชูรสเหรอ อืม
<laughs>
กับน้ำตัวนี้เหรอน้ำ
น้ำปลายังอยู่ไปไทยมา
บ่ได้มาลืม
เออมาก็เดี๋ยวไป
บ่เราบ่ต้องเอาใส่น้ำปลาให้
ที่
เอาเป็นน้ำด้วยให้
อื ม
เมื่อนั้นต้มอยู่นะ
นี่
อืมโอ้
ไว้
เอา
เพราะว่า
โอ้
ใบมะเขือมัน แบบ
กินที่เขาเขา
นี่เหรอ
นี่นะ
นี่ครับ
ของเขาเนี่ย
ใบมะเขือมัน
นี่เขามาอยู่ของเขามีครับ
สูตรลับของมัน
ครับ กินข้าวแรงนะครับเลย
โอเลี้ยงครับนะ
แซ่บครับ
กินแล้วยอกนอกพื้นที่ครับนี่
มาเลยครับกินข้าวน้ำกัน
<laughs> ไปต่อ
ว่าไปเรียนทงครับอ่า
มา แซ่บ
โอ้สุกงัวใหญ่ว่าธรรมดานะครับ
ผมว่ายังเออไปไปหลายมือแล้ว อืมอบน้อยหนึ่งตามปิ้งกับยันอยู่ อืม
โอ้แน่นอนครับ
อืม
บ่ได้กินง่ายครับสมงัวใหญ่นะ
อืม
กินเลี้ยงไปครับกินข้าวเลี้ยงไป
กระโดดพริกน้ำ
โอ้
อืม
ตำ หมักนั่นวัดกินนั่น เคี่ยวมันนั่นแหละเนาะ
โอ้ทาตัวเลย
ของหวานครับของหวานมะพริกหนึ่งของหวานครับ
น้องเห็ดเสือๆ
ว่ากินกันไปหูแดงนะครับเนี่ย
มันมันนั่นบ่นั่นเท่าไหร่
มะพริกกินกันไปหูแดงไหม
ต้องสมอยู่ตัวมันเขาอบแล้วนะ
ครับ
ผมไม่รู้อบ มันปิ้ง ไปไปทาน
ครับแม่น
หอมอีกแบบนึง
หอมใบตองมาก
อืม อบไปเพื่อนมา มา
โอ้นี่ครับของแท้
ว่านี่บัก เผ็ดน้ำโต เผ็ดหอดน้ำเลี้ยงหมดหรอ
อืม
หูแดง
เฮ็ดสูตรต้มปลา ที่กี่บ่เคยเฮ็ดแบบนี้จ้ะ
นี่ครับ คำเขาจะกินน้ำผสมครับเนี่ย
อืม
แซ่บ โอ้หมดนี่
เอ้า มันต้ม อ่ะบอกนี่กินข้าวกันได้ขนาดนี้
โอ้เจ้าก็แซ่บ
อืม จอพื้นที่อยู่ นี่วันเอา แซ่บป่ะเนี่ย แซ่บวัน
ต้องเติมต้องรอลื่นนึงนะ
อืม
เติมน้ำ
<laughs> ตรวจกันไหม อืม กรอบเนาะ
ครับ
นี่แล้วบอกว่า
อืม เออ
ตัวนี้มันนี่ตั้งแต่ตัวนี้ได้เป็น
อืม
ลงพื้นที่ครับลงพื้นที่
เป็นไง อืม
มันนี่ลงพื้นที่ครับ
หาเรียนทงครับ บรรยากาศไออีสาน บ้านนอกบ้านนาครับอืม พาไปเรียนทงกันละครับ สำหรับผู้ยุกว้างยุไกลครับ ไม่ได้เติมแต่งอย่างหลายได้ครับอืมให้เบิ่งบรรยากาศแบบธรรมดา ครับต่างเรียนน้ำกันไป อืมเออบอกคนนี้
อาหาร อาหารอีสานครับ
อ่า
อาหารบ้านนอกทางนาครับแซ่บ
อ่าใช่
<coughs> ไม่ต้องพูดถึงครับ
แซ่บตรงเปลือกตรงยกปูตัวแซ่บเนี่ยอืม
โป้ ต้องหันขึ้นในโป้เนี่ย
อืมทางขึ้นเด้อปูอ่ะ มึงคลิปที่แล้วหันปูลงเนี่ย
อืม
อืม
แซ่บจังสิครับแซ่บจังสิ
เออ
ว้ายบ่มีแนวนี้บ่มีแนวนี้ก็บ่แซ่บครับ ยาน้ำครับยาน้ำ
คันหันโป้ลงนี่พี่น้องจะได้นำเบิ่ง
อืม
ยาน้ำครับยาน้ำ โอ้ถึงกินทั้งไห้เลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ถึงกินทั้งไห้ <coughs> มันเผ็ดบักพริก ไว้คันใส่ใบตัวนั้นเว้ย ไม่ซื้อตัวน้ำหรอกใส่ใบตัวนั้น
เดี๋ยว คิดคอนเทนต์ไหม
คันใส่ใบซ้ายหนึ่งไว้
เดี๋ยวนี้ทงเลยเฮาบัด
คันใส่ใบซ้ายหนึ่งไว้สดในน้ำน้ำเนาะ
จัดหนาวะเนี่ย ยัง
เอาเลยเลย มันนั่นหานะ โทรหา อาจารย์ตัวมันนั่นน่ะ มาจากนอกอ่ะ มันนี่วันอาทิตย์พอดี
อืม นี่เขาติดต่อกันเลยเหรอ อืมโทรเฟซ อืม
ฮ้อนพี่น้องฮ้อน
มึงนี่สุดยอดครับมึงเขายัง ครับ เดี๋ยวมันระยะหนึ่งแล้ว
ทั้งกินทั้งให้แล้วบัด
<laughs>
โอ้ย
นะครับถ้าในลิ้นที่ลากะยันเราไอ้ไปน้ำบ่ไหวให้เราไปกินทั้งนานซะ
เดี๋ยว
ครับอืม
เอาไม่จะเบรกยังไหม
โอ้ <laughs> โอ้ยว่าจะจบรายการทำไม โอ้ยน่ะ
ไปได้อยู่ หา หาไต
ยิงไรก็ดีเด้อเอาเอา
ลง ลงหวยนั่นนะเนาะเดี๋ยว
เออ
ห่วยอย่าพาลงห่วยเถอะ
เออ
บ่บ่ลงหวยนะหาไตเขียดที่น้ำเนี่ย
โอ้
มันจะได้เสียเบ็ดอยู่บ่ลงหวย
อืม เอากึบเข้าไป
แซ่บอีหลีครับ
อ่า
คำเขาครับ น้ำ
เขาวันฮัก
เราอยากกินข้าวแซ่บ อืมจึกเอาไว้เออ มานี่เอา ก่อวันผิดกวดเดี๋ยวมันไปบ่ไหว อืม แล้วครับวันนี้ก็เดินทางมาได้โดนเติมแล้ว อ่าผมเบ้าจาอ่ากับเบ้าขิวครับ
ครับ
ครับกับหัวหน้ารถช่วยครับที่รำรับจากจากพี่น้องไอ้กวน เดี๋ยวจะพาไปเรียนทงครับถ้าตอนนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ว่า ท่านกับโหหลายเด้เข้าไป